สวัสดีครับ เครื่องมือเกษตรbyลูกชายหมอใจครับ ตัวนี้เป็นตัวแต่งพุ่มทานากะ THT 2000 2000 ก็คือบ่งบอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 20 cc ตัวนี้เราทำการ maintenance นะครับ maintenance ก็คือการซ่อมบำรุงนะครับ คมตัด ทั้งบนและล่าง และ ลูกเบี้ยวกลไกของคมตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีให้ดูนะครับ ถัดจากนี้ไป ตอนนี้มาพูดถึงตอนที่เรา ได้ทำการซ่อมบำรุงคมตัดไปเรียบร้อยแล้ว สมมุติว่าเราต้องการจะเก็บเครื่องหลังใช้งานนะครับ ผมแนะนำให้ท่านใช้ น้ำมันอาจจะเป็นน้ำมันจักรก็ได้ หรืออาจจะเป็นน้ำมันเครื่องที่มีความหนืดน้อยๆก็ได้นะครับ หยอดไปที่คมตัดแบบนี้ น้ำมันจะช่วยรักษาคมตัด และจะช่วยป้องกันสนิมเมื่อเราเก็บนานๆ แต่หยอดอย่างเดียวไม่พอครับ เราจะต้องเดินเครื่องด้วย เครื่องนี้เป็นของคุณกันนะครับจาก Big Bike เครื่องนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ เจ้าของก็คือคุณกันนะครับ จากติวานนท์นนทบุรีนะครับ สั่งเราไว้ 3 เดือนแล้ว แต่ว่าเราหาตัวที่ถูกใจไม่ได้ ตัวนี้เราเจอตัวนี้ถูกใจครับ น้ำหนักเบา สมรรถนะดี ทำงานดีและมีคมตัด2ฝั่ง สามารถตัดซ้ายขวาได้นะครับ เรามารันเครื่องก่อนที่เราจะเก็บกัน สตาร์ทเครื่องดันขึ้นครับ แยกน้ำมัน โช้ค สตาร์ทครับ เอาโช้คลง เดินเครื่องเบาๆครับ ไม่ต้องเดินแรง เพื่อให้น้ำมันไปเคลือบคมตัด จากนั้นหยอดอีกครั้งหนึ่ง เอียงแบบนี้ จากนั้น เมื่อหยอดน้ำมันเสร็จเรียบร้อย น้ำมันจะเยิ้ม ไปที่ใบตัดหมดเลยนะครับ ให้เราเร่งเครื่องแรงๆเลยนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้น้ำมันเข้าไปเคลือบทุกๆส่วน และเป็นการเทสเครื่องด้วย มาดูใบตัดกันครับ เราจะพบว่าใบตัดทั้งสองใบนะครับมันจะทำการถูกันเองจนไล่สิ่งสกปรกที่แทรกอยู่ระหว่างใบตัดบนกับใบตัดล่างออกมาเห็นไหมครับ แบบนี้ หากเรานำเครื่องตัวนี้ไปตัดแต่งพุ่มไม้มาก่อนสิ่งที่มันจะแทรกอยู่ระหว่างคมตัดใบบนกับใบล่างก็คือยางไม้และสิ่งสกปรกถูกต้องไหมครับ การที่เราเอาน้ำมันชโลมแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น จะเป็นการขัด แล้วก็ทำความสะอาด แก็บหรือว่าช่องว่างระหว่างด้านบนและใบตัดด้านล่างนะครับ ให้มันสะอาดยิ่งขึ้นพอสะอาดแล้วน้ำมันมันก็จะไปแทรกโดยอัตโนมัติและสิ่งนี้ก็คือการเก็บรักษา เครื่องตัดแต่งพุ่ม อย่างถูกต้องนะครับจะทำให้คมตัดของเรานั้นอยู่กับเราได้ยาวนานนะครับมันเยอะแบบนี้เราก็เพียงแต่เอาผ้าแห้งนะครับ เช็ด คราบมันออกไปนะครับ เท่านี้เอง แบบนี้คมตัดเราจะไม่ขึ้นสนิมนะครับแล้วก็เราก็จะใช้เครื่องตัวนี้ได้อย่างยาวนานครับ ครับและจุดนี้ก็คือจุดของกลไกส่งกำลัง เพื่อจะทำให้ใบตัดด้านบนและด้านล่างนะครับมันวิ่งสลับกันและไปตัดแต่งพุ่มไม้ได้นะครับณจุดนี้จะมีหัวอัดจระบีนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่มีเครื่องมือพร้อมปืนอัดจระบีสามารถอัดตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ เราจะทำการซ่อมบำรุงที่เปลี่ยนจระบีและก็รับใหญ่หมายถึงว่ารับคมตัดตัวนี้นะครับทุกใบทุกฟันเลยนะครับ ตามไปดูกันว่าทำอย่างไรนะครับ ครับและนี่ก็คือตัวเดียวกันครับ ทานากะ 2,000 นะครับเรามาดูคมตัดก่อนที่เราจะทำคลิปตัวตอนต้นนะครับเห็นไหมครับคมตัดมันจะมีทั้งทื่อทั้งสนิมแล้วก็มีรอยบิ่นด้วยนะครับเราจะมาทำการรับคมตัดนะครับแล้วก็เราจะถอดกลไก ส่งกำลังหรือว่าพวกเฟืองลูกเบี้ยวในห้องเกียร์นี้ด้วยนะครับเนื่องด้วยนะครับคมตัดมันทื่อมากมายเราจำเป็นจะต้องถอดออกมานะครับเพื่อจะรับคมตัดด้านนอกมันจะสะดวกกว่านะครับเบื้องต้นเราก็ถอดฝาครอบมันก่อนครับผม เมื่อเปิดดูเห็นจาระบีแน่นครับเต็มไปหมดเลยแต่ว่าเห็นสีเปื้อนๆอย่างนี้ถือว่าจาระบีอยู่ในคุณภาพที่ยังโอเคอยู่นะครับเมื่อเอานิ้วปาดดูนะครับเราไม่เจอเลยว่ามีของแข็งอยู่ในนี้ครับก็แสดงว่าจาระบีเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วก็อุปกรณ์ของมันเองก็ไม่มีอะไรแตกเสียหายนะครับ จากนั้นเราถอดสักหลาดกันจาระบีครับมันจะมี2ตัวนะครับอันนี้ตัวที่2นะครับเก็บไว้ครับต้องใช้งานมันจากนั้นเอาเรียวไกด์ครับเป็นเหล็กรูปตัวยูนะครับเป็นเหล็กไกด์สำหรับให้คมตัดเนี่ยมันวิ่งได้ตรงนะครับ แล้วก็เอานิ้วจกไปครับจกไปนะครับเพื่อจะเช็คจระบีด้านล่างครับว่าสภาพมันเป็นอย่างไรนะครับแต่เราก็ไม่เจอนะครับว่ามันจะมีสิ่งผิดปกติอยู่ข้างในนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับถอดน็อตล็อกใบตัดนะครับ เมื่อถอดน็อตหมดแล้วนะครับเราสามารถยกใบตัดด้านล่างขึ้นได้เลยตรงๆนะครับดูสังเกตใบตัดนะครับมันจะเป็นโค้งๆนะเห็นไหมครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนใบตัดอันนี้นะครับมันจะไม่โค้งนะครับ อันนี้ก็คือ หัวเกียร์หรือว่าเฟืองนะครับเฟืองเรียกเฟืองแล้วกันนะครับเฟืองส่งกำลังตอนนี้ผมจะยังไม่ถอดใบตัดบนออกก่อนนะครับผมจะทำการใช้หัวปัดลวดนะครับขัดสนิมมันก่อนนะครับสนิมที่เกิดขึ้นก็คือสนิมจากการเก็บของเครื่องตัวนี้แหละครับ มันจะมีแกลบหรือว่ามีช่องว่างเล็กๆนะครับระหว่างใบตัดบนกับใบตัดล่างเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวเก็บความชื้นแล้วก็ก่อเกิดสนิมเราขัดมันก่อนนะครับเราจะทำทั้งใบบนใบล่างนะครับแต่ว่าอีกใบที่ถอดไปแล้วนะครับก็จะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับทำเหมือนกันเลยครับทำเหมือนกัน เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้สภาพแบบนี้ครับมันก็จะสวยงามขึ้นนะครับสนิมก็จะจางหายไปนะครับจริงอยู่ยังเหลือร่องรอยของสนิมนะครับไม่เป็นไรนะครับเราขัดออกเห็นไหมครับมันจะมีคมตัดที่ทื่อแล้วก็บิ่นๆเห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะต้องไปจัดการมันนี่คือสาเหตุที่เราจะต้องมาทำการลับคมตัดด้านนอกนะครับ วิธีจับยึดก็ง่ายๆครับเราใช้ C-clamp ยึดบนโต๊ะเรียบๆนะครับเน้นว่าต้องบนโต๊ะเรียบๆนะครับจากนั้นเราใช้ตะไบละเอียดครับอันกลางนะครับทำการแต่งคมนะครับให้มันคมเหมือนเดิมนะครับก็แบบเดียวกับที่เราจะลับคมตัดของเครื่องตัดหญ้าแบบเดียวกันเลยครับใช้ตะไบถูคมมันนะครับ ไปเรื่อยๆครบทุกคมนะครับก็ทั้งคมนอกคมในนะครับทั้งใบบนและใบล่างรวมกันก็4แนวจะสังเกตนะครับว่าจะมีบางฟันบางคมตัดเนี่ยที่มันบิ่นแล้วก็เนื้อคมเนี่ยมันยุบตัวเข้าไปนะครับไอ้ตรงนั้นนะถามว่าจำเป็นจะต้องรับให้ตัวบิ่นเนี่ยหายไปเลยหรือเปล่าอันนั้นตอบว่าไม่จำเป็นครับเราไม่จำเป็นจะต้องทำแบบนั้นเพียงแต่ว่าเรารับตรงที่บิ่นเนี่ยให้มันไม่มีเนื้อเยินขึ้นไปด้านบนนะครับเพราะเนื้อเยินขึ้นไปด้านบนเนี่ยมันจะไปถูกันเองทำให้คมตัดเสียมากขึ้นและนี่ก็คือหน้าตาคมตัดที่เรารับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ให้ดูเป็นตัวอย่างฟันหนึ่งนะครับเป็นแบบนี้ มาเทสคมตัดครับว่าลูกชายหมอใจรับมันจะคมไหมนี่ครับก็ ประมาณมีดนะครับมีดที่แบบไม่ใช่คมกริบไม่ประมาณมีดโกนเท่าไหร่นะครับก็ตัดกระดาษขาดครับ เรียบร้อยแล้วก็เราจะได้คมตัดแบบนี้ครับรับเท่านี้เราก็พร้อมที่จะประกอบเข้ากับเครื่องได้แล้วครับเรามาดูขั้นตอนซ่อมบำรุงชุดเฟืองส่งกำลังกันดีกว่านะครับเราเอาจระบีออกแล้วเอาจระบีใหม่ใส่ครับหมดครับเปิดกระป๋องใหม่นะครับก็ใช้จระบีใสแบบนี้ครับ จากนั้นจระบีเก่าเราออกแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องออกหมดนะครับเพราะว่าเราเช็คแล้วว่าจระบีเก่าเนี่ยมันไม่ได้มีเศษเม็ดโลหะหรือว่าชิ้นส่วนอะไรที่มันแตกออกมาเป็นคราบแข็งนะครับเราก็ เอาจระบีใส่เข้าไปได้เลยนะครับจากนั้นเราเอาใบตัดที่เป็นใบตัดตรงนะครับเป็นใบตัดที่อยู่ด้านบนมันจะไม่งอนะครับใส่เข้าไปเลยจากนั้นใส่เกียร์ครับเกียร์ก็คือเฟืองนะครับใส่ให้มันตรงกับเบ้าของใบตัดนะครับ ใส่จระบีด้านหน้าครับ แล้วก็ปาดให้มันเรียบๆซะหน่อยนะครับจากนั้นนำใบตัดอีกใบหนึ่งครับใบนี้มันจะปลายมันจะงอๆเห็นไหมครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับไอ้ตรงด้านรูด้านหลังนะครับที่เป็นช่องด้านหลังเนี่ยมันจะต้องเข้ากับเฟืองนะครับเฟืองเนี่ยด้านบนจะมีลูกเบี้ยวนะครับเนี่ยเราจะหมุนลูกเบี้ยวนะครับเห็นไหมลูกเบี้ยวกลมๆครับ หมุนลูกเบี้ยวให้มันตรงกับช่องที่เป็นช่องสล็อตเป็นรูปวงรีนะครับจากนั้นเรากดไปตรงๆปึ๊บไปนะครับจระบีมันก็ จะล้นเอ่อขึ้นมานะครับจากนั้นเราใส่สักหลาด2ชิ้นนะครับจำได้ไหมจากนั้นก็ใส่เหล็กตัวยูนะครับที่เป็นเรียวไกด์ของใบตัดประเก็นขาดครับ <laughs> ไม่มีปัญหาครับเราใช้ประเก็นตัดนะครับใช้แบบมันเองนะครับตัดเข้าไปแล้วก็วางนะครับ เล็งรูผ่านให้ดีครับหน้าแปลนตัวนี้วางด้านบนด้านล่างให้ถูกต้องนะครับถ้าวางผิดเฟืองมันจะหลุด ยึดน็อตจับฝา6ตัวครับให้แน่นเรียบร้อยนะครับที่คมตัดทั้ง2นะครับเราจะยึดน็อตทั้งหมด4ตัวนะครับจะต้องมีแหวนที่แปะรองด้วยครับเบื้องต้นเรายึดให้แน่นพอดีก่อนนะครับทั้ง4ตัวเลยจากนั้นเราก็ยึดน็อตตัวเมียอีกฝั่งหนึ่งด้านบนให้แน่นเหมือนกันนะครับ ทำไมต้องให้แน่นแล้วมันจะวิ่งได้ไหมนะครับตอนนี้เรายึดให้แน่นเพื่อจะเช็คว่าฟันที่มันเยินๆเนี่ยมันขบมันขูดกันไหมถ้าสมมติฟันเยินเราแก้ไม่หมดเนี่ยมันจะมีการดันและฟันมันจะเพเยอขึ้นมานะครับเราจะต้องแก้ตรงนั้นให้เรียบร้อยก่อนไม่งั้นเนี่ยถ้าเรานำไปใช้นะครับฟันมันจะกระแทกกันเองนะครับทำให้บิดมากขึ้นเมื่อเช็คฟันเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาคลายน็อตนะครับให้ใบตัดมันสามารถวิ่งไปมาได้ครับ ขั้นตอนนี้เราเบิ้ลเครื่องน้อยๆนะครับเพื่อจะจับสัมผัสว่ารอยเยินที่เราดูด้วยตาเนี่ย มันดีหรือเปล่าและก็จับสัมผัสว่าระยะที่เราคลายน็อตนะครับมันพอดีที่จะทำให้คมตัดบนล่างเนี่ยวิ่งสลับกันโดยไม่เบียดไม่ฝืดหรือเปล่านะครับเรามาเช็คดูอีกทีนะครับว่ารอยเยินมันกระแทกกันไหม นะครับจริงๆแล้วจากการจับสัมผัสเนี่ยเราก็พอรู้แล้วครับแต่เรามาเช็คอีกทีนึงนะครับเพื่อความชัวร์นะครับเพื่อคมตัดของเราเนี่ยมันจะได้มีประสิทธิภาพนะครับ หากเราจะนำไปใช้งานนะครับ อย่าลืมเด็ดขาด เราต้องหยอดน้ำมันไปที่คมตัดก่อนนะครับ เพราะน้ำมันเนี่ยจะช่วยหล่อลื่นนะครับ แล้วพุ่มไม้ที่เราตัดแต่งเนี่ยแน่นอนมันอาจจะมียางมีดินมีฝุ่น น้ำมันเหล่านั้นนะจะช่วยรักษาคมตัดเรา และก็ช่วยให้ดินฝุ่นนั้นไม่ทำลายคมตัดเราให้มันทื่อ และนี่คือเคล็ดไม่ลับที่เรามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้ใช้เครื่องมือเครื่องใช้ของพี่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ ขอบคุณที่ตามชมครับ ลูกชายหมอใจครับ